Three, two, one.
สวัสดีครับ วันนี้น้องโขนเด็กเริ่มเก็บพระนะครับ จะพามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า และพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะนะครับ ที่ท้องสนามหลวงนะครับ ใครจะไปก็รีบไปได้เลยนะครับ เพราะงานมีถึงวันที่ 3 มีนาคมนี้นะครับ
พระเทพวรสิทธิการ เจ้าอาวาสวัดเสมียนนารี พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดเสมียนนารี เจ้าอยู่หัว เนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567
Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā santu asesato. Namo arahato
นี่ ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับน้องโขนเด็กเริ่มเก็บพระด้วยนะครับ